เราไปสูบบุหรี่ป่ะเพื่อน
โอเคปะ
เฮ็ดแบบบ่ต้องรีบเฮ็ดเป็นธรรมชาติ เพื่อนสิมาอยู่ดิ
เออถามก่อนกันแล้ว
โอเคเพื่อนโอเค เฮ้ยบอกพึกบอกว่าเพื่อน
เฮ้ยทำอะไรกันในห้องน้ำอ่ะ เราจะยังไงกันดีอ่ะ เจอคนสูบบุหรี่ในห้องน้ำ
เราจะตักเตือนเฉยๆหรือว่าเราจะไปฟ้องฝ่ายปกครองดีอะ
ตักเตือนก่อนไหม
โอเค
ส่วนครั้งหน้าค่อยฟ้องปกครอง
ตักเตือนก่อนก็ได้
งั้นปะ ที่พวกนายอ่ะ ที่สูบบุหรี่ในห้องน้ำอ่ะ ถ้ามีครั้งต่อไปเราจะแจ้งปกครองแล้วนะ นี่เธอได้กลิ่นอะไรไหม ได้ยินได้ยินพวกเธอทำอะไรกันในห้องน้ำเธออยากสูบบุหรี่เหรอ
ครับ
ออกมาเดี๋ยวนี้
ครับ
ไปห้องปกครองกับครูเดี๋ยวนี้เลย